สบายดีพี่น้อง
สวัสดีค่ะ พี่น้องมาหอดเฮือนหอดชาติละกาบ่มีแนวกินเลยพี่น้อง
สวัสดีครับ
แกงหน่อไม้
มาหอดคำฝนกระตกคำในอยจะน้อย พี่น้องค่ะ
ไว้เขาไปทางครัวเจ้า
อ๋อกินไหม
มาเด้อค่ะเด้อ
ติ๊บเขาเฮาอยู่นอกเอาเขามาแล้ว
กระติบนี่นะ
เคยกินอยู่ไหมหน่อย
บ่ขอยไปเอามาติ๊บตัวข่อยสิกินข้าวเย็นแต่มันหมด
เรียนเอา <coughs> วางเลย
มันอ่อนได้เขาตัวน่ะ
อืม
มาค่ะมา
มันอยากกินของเก่าให้เหมือนไปทำผู้เฒ่าพี่น้องเลย
เขาต้มอุ่นไล่เถื่อน่ะมันอ่อน
อ้าแซ่บหอมผักคะ
อันนี้ปลาหมึกแห้งเด้อพี่น้องของพี่สาวเขาส่งมาให้
เฮ็ดปวกก็ได้น้อยเดียวหนึ่งพี่น้องข้านเอายุง
มืด
ยุงเจาะ
เอาไปเถอะนี่กินถุยมันอ่อนนี่
อืม มันกินมันปั้นได้แล้วนะแมว
เขา อุ่นไล่เถื่อ
ไปน้อง
เนาะ
ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ
อืม
อืมแซ่บแซ่บ
มาเลยพี่น้องนี่แล้วก็แล้วเนี่ยมาสาวนุ่มกันจับมือเจ็บมือกินเลย
แซ่บพี่น้อง
เฮ็ดก็เฮ็ดสดๆไปเก็บอยู่พ่น
หิวเขาวฮะหิวเข่าวเด้อพี่น้องคลิปหอนเฮือนนางอ้นนะกินขมุกขมุมแบบไม่ได้สนใจไปเลย
แม่นอยู่ ว่าไปเลยหิว
อืมกระบายสองเนาะหอดเฮือน
ถ้าอันกินไก่ <laughs> มันเป็นตัวเนาะ
อืมโตลูกไก่สองโตนั่นน่ะ
อืม
ถือไว้สองตัว
รั่วเพื่อก็หิวว่ารั่วเพื่อ
ไปเล่นซื่อๆจะไปยังดอก ไปเล่น ไปหยอกนางอ้นซื่อๆอืม
เสื้อใบเพิ่นเด้อ
ไปหลินซื้อๆบัดไปเพื่ออิหยังดอกพี่น้องเอ้ยเห็นเหม็นมาไปเพื่อ
อืม
ไปเพื่ออิหยัง
ไปเพื่อความสุขของตัวเองอยากไป อืม
ไปเพื่อตัวเองอยากไปนี่แหละ
อืม
เห็นปิ่นอยากไปก็ไปเนาะ
อืมอยากไปก็ไป
คือนอนน้องคือนอนหลานไปเด้
บ่ได้บ่ได้เห็นให้ใครเดือดร้อนก็เลยไปพี่น้อง
พรุ่งหนึงก็ว่าเฮาขามเรือน้อยไป
ขามเรือน้อยใส่สมัยนี้มีอยู่ติ
สมัยนี้บ่มีแล้วพี่น้องเอ้ย
บ้าบ่ขามยังเหือหน่อย ไปมาสบายบัตรเบอร์มี
แม่น แม่นแม่น
ไปขามซะบ่เพชรเฮ็ดบัตรชั่วคราวไปก็ห้าสิบบาทเอง
แม่นบ่ไปเฮ็ดใบผ่านแดนไปเลยเขาเอิ้นใบผ่านแดนเนาะ
มันยาก
เกียร์ขาวเนาะแม่เอาง่ายๆเนาะแล้วก็ลูกข่อยก็ติดน้ำข่อยไป
หน้าก็ติดก็พอเพิ่นไป
แม่น
สะดวกสบายแล้วพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้
เพิ่นก็พิมพ์มาเพิ่นว่า
มันยาก
แต่ทุกวันนี้ระวังนะแม่หมอนนะระวังตกเรือนะนะ <laughs> ความหมายว่าเอาขี่เรือข้ามมานะ
อืมเว้ยเครื่องเพื่อบ่แม่นหมอสิตกหย่อนนะ
อืม
เครื่องบินแม่หมอก็ขี่มาแล้วก็ยังบ่สิตก แรงสูงแล้วว่าขี่เครื่องบินน่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นคิดว่าเฮาข้ามเรือหน่อยเพราะว่าบ่เป็นลงคลิปกินข้าวก่อนแล้ว
ไปเด่นซื้อนี่ละ
ไปมาสบายเดี๋ยวนี้มีบัตรมีเบอร์สบาย
อืม ผู้ใดบ่มีบัตรมีเบอร์เขาก็มีเกียร์ขาวให้พี่น้องไปได้
สามมื้อ
สามมื้อแล้วแม่เนาะจำไปเที่ยวไปได้พี่น้อง
สามมื้อ
พอก็ข้ามไปกับเบิดสามร้อยห้าสิบบาทเฉพาะจำบัตร กับครอบครัวซื้อตั๋วเบิดหกร้อยบาทพอดี เออ
เจ้าหน้าที่เพิ่นอำนวยความสะดวกดีขนาดพี่น้อง
พี่น้องถามว่านั่งรถจักชั่วโมงสิบนาทีก็ฮอดค่ะ เพียงแต่ว่าเสียเวลาเวลาเขาจำบัตรอยู่ฝั่งไทย
แม่น
แล้วก็อยู่ฝั่งลาวแค่นั้นเอง ถ้ารถออกก็แค่หานาทีสิบนาทีฮอด
หอดแล้ว
แป๊บเดียวบ่ได้ใช้เวลาโดนเด้อพี่น้องเด้อ
ไม่ใช่
ก็นั่งรถจากด่านลาวไปถึงเฮียนน้ำอ้นเฮียนนี่แม่น่ะ ก็ครึ่งชั่วโมงได้อยู่นะแม่เนาะ
อืม
อืม
แต่ถ้าถ้าถามแบบว่าจากเฮียนแม่มอนมาท่าด่านนี่ครึ่งชั่วโมง
ไกลเติบอยู่
ไกลเติบอยู่เด้
ยี่สิบกว่าโล
สามสิบตีไปเลยเนาะ
จากมุกไปยี่สิบหกโลไปบ้านแม่น่ะ
แม่นบ่แม่เขาเลยเอิ้นว่าหลักเก้าหกเนาะ
อืม เดินรักเศร้าหก
แม่นแม่นแม่น
จากบ่มันจากมุกจากท่าด่านไหมจากสวรรค์นั่นแหละ
อืม ปัจจุบันใช้เวลาครึ่งชั่วโมง แต่ว่าอันข้ามแม่น้ำโขงน่ะสิบนาทีวันนี้บ่าวเพชรลงคลิปไปแล้วเพิ่นก็ยังว่าอ๋อเพิ่นว่าคิดว่าข้ามเรือหน่อย
คลิปไปเถอะพัฒนาลงเนาะเอาคลิปกินเขาลงก่อน
เอออยู่ข้ามลงก่อน
อืมเพิ่นก็เลยว่าหาหลักฐานเฮือหน่อยไปว่าติ
แม่น
สร้างว่านะโอ้
อืม
ย
คือมื้อนี้มันมีอยู่จังหวัดเนาะแม่เนาะเฮาก็บ่รู้เด้อแม่เนาะ
เขามีตลาดเขามีตำรวจเรือตำทหารเรือเด้พี่น้องเด้อ
อืม ซุมื้อนี้มันน่ะเคร่งครัดกฎหมายพี่น้องเอ้ย
อืม ขนาดหาปูหาปลา
ล้ำเขตกันบ่ได้เด้
เกินกันล้ำเขตกันยังถูกจับ
เจ้าเกินเครื่องไปเขาก็จับเจ้าโลดแหล้ว
อืม
เขตไปเขตมันได้หาปลา
แม่นแล้วถ้าคันเบิ่งในแผนดาวเทียมน่ะลาวสิได้พื้นที่น้ำโขงหลายกว่าไทยเด้
แม่นอยู่
อ่าคันเบิ่งในแผนที่นะพี่น้องว่าเป็นเบิ่งใน Google Earth นะ
Google Map Google Earth
ลาวสิได้หลายกว่าอยู่อ่าพื้นที่ที่คุ้มครองอะนะในเขตอาณาจักรที่หากินได้นะพี่น้องลาวสิได้หลายกว่าไทยจักหน่อย
สิ้นปีว่าพากันคุยกันสิพากันไปโรงพยาบาลไปขี่รถไฟฟ้าความเร็วสูงสิ
อืม เออสิไปอยู่พี่น้องรอติดตามเด้อพี่น้องเด้อ
ตกแรงแหละ
บ่าวเพชรอยากขี่อั่นรถไฟความเร็วสูงไปหลวงพระบางนะแต่เราต้องไปข้ามหนองคาย
ไปเที่ยววังเวียง
อืม
เขาต้องขามอยู่อันนั่น
โชคดีท่วมกันกับแม่หมอนเนี่ยไปนำกันเลย
ไปขามอยู่คุณเลยได้ไหมถ้าไปเขาไปขามอยู่หนองคายเอามันจะหอดเวียงจันทน์เลย
อืมมันตรงข้ามกัน
ก็ต้องเดินทางทางเราทางนั้นดอกมันลำบากเขาขามอยู่ไทยเลย
อืม ที่รถใหญ่เขาไปจอดเลยเขามีรับจ้างจอดรถ อ้อขามหนองคาย
อ่าน้องคายสบาย
อืม
แต่เขาจะไปเขาต้องศึกษาก่อนเด้อ
นี่แหละ ต้องศึกษาว่าอันนี้เว้าไว้
ไปแบบใดเส้นใดไปแบบใดแบบใด
เฮ็ดปัวไฟน้อยฮะเป็นอะไรบานแล้ว
บานดูไหมมันเป็นขาสั่นๆไง
เก็บแล้ว
มิจะดอก ดอกเก็บยากก็เก็บได้นิดเดียวได้ใส่ดีนี่เนี่ย
อืม
บาน
เพราะมันนัว
โอ้มันบ่ยาว
มันบ่ยาวมันสั่น
อ๋อ
ขาบ่ยาว
ตอนห้องหิวเขาวคือแซ่บครับแบบเกียงน้ำใหม่แม่หรือมันแซ่บ
แซ่บเลยแกงมาใหม่นี่
แซ่บนะแม่มื้อนี้เนาะ
อืมแซ่บเลย
คนเดินทางมันกินข้าวแซ่บเด้อพี่น้องเด้อแต่เราเดินทางไปหนามาหลังเนาะมันมีแต่ความเหนื่อยล้าแล้วมันก็กินข้าวก็กินแซ่บมีแห้งอืมก็เป็นเรื่องต้องการ
ตอนแรกว่าสินอนแหละบัดเฮือนซ่านก็บ่ได้เปิดไฟไว้เลยอื้อมาเลยน้องอ้นก็อยากให้นอน นอนก่อนคืนหนึ่งแต่ว่าโอ้ลืมเปิดไฟไว้ มันมืดไรก็บ่แม่นแนวเนาะพี่น้อง
อืม
รถลากก็บ่ได้เมียนได้เก็บจอดไว้กลางเดินอยู่
มันเหมือนกันยัง
บ่ได้เมียนหยังสักอย่างเลยก็เลยพากันมา
วันหนาจังนอนสองคืน
นี่ก็ไปใหม่แล้วมันไปง่ายอยู่
ไปง่ายว่าเวทไปเป็นแล้วบัดนี้ความหมายคือว่าสะดวกรวดเร็วนะ
หวานหวานเลยหน้ำไม้นี่ก็หน้ำไม้สังไพ่หน้ำไม้ไหลก็หน้ำไม้สังไพ่ได้อืม
อืมมันเสียน้ำความมันแข็งผมว่า
หวานเนาะ
มันหวานนะ
ไข่ปลาหมึกนำ
อืมกินไหม
บอกเป็ดอยากได้ตับกันฮะย่านบ่ทันรถเหลือรถเที่ยวสุดท้าย
อืมว่าสิว่าสิไปซื้อตับมาจุจูพี่น้องกินย่านบ่ทันดานพี่น้อง
ก็คือตลาดรักแปดแคมทางลืมซื้อแป๊บเดียวก็ได้
อืม
รถรถเมื่อเมื่อหาโมงครึ่ง
อืม
รอบสุดท้ายเลยนะหารถค่ะที่เข้ามา
รอบสุดท้ายเลย
น้ำมวนเนี่ยพี่น้องเราเป็นมวนระหว่างทางเนี่ย
อืม
มันเป็นประสบการณ์เหมือนกันเด้มวนตอนเขาขี่รถตุกๆกันบ้านเราไปเอิ้นรถตุกๆเนาะนำทางเนี่ยแต่เออ
สามรอบ
ตุ๊กตุ๊ก
สามล้อตุกๆนี่แม่เราเอิ้นจัมโบ้ทางหมดแล้วเออ
จัมโบ้ เขาเอิ้นจัมโบ้
อืม
ม่วนเนาะขี่รถอันนี้ค่ะ
ยัง โชเฟอร์ครับ
ตายรอด
ตายรอดพี่น้องแล้วตู่ดีขับตากคนพี่น้องคิดเอารถคนกันเองเลยครับ
คนกันเองโซเฟอร์ก็ได้ คนบ้านเดียวกันพี่น้องเอ้ยรู้จักกันแต่น้อยๆพุ่นดอก
มันเป็นอาชีพแล้วเนาะธรรมดา แล้วก็ตากฝนเนาะแล้วแม่เนาะกั้งโฮมแล้วให้ผู้โดยสารไปผู้โดยสารกับกั้งจ้อง <laughs> ร่มกันแง่งจ้องกันอยู่โอ้ยพี่น้องเรียนของจริงมันตลกก็ยังได้กินเด้อมันตลกคือเลยตัวเมื่อหน้าแห้งขึ้น เห็นแบบนั้นทั้งสู่ว่ายันเด้พี่น้องลูกข่อยนะ
ถ่ายอยู่บ่ตอนฟังฟังฟังคนถ่ายอยู่บ่
ใช่ ไอพี่น้องมึงบนหัวขวนนั่นน่ะ
ถ่ายน้อยหนึ่ง
เออยังพันเบิ่ง
ไม่ได้ถ่ายยาวนะ
ไว้หายยัง
ฝนแห้งแห้ง
แม่นพายุเขาเอาแม่เอาเขาไปเลยเอายิ้มแล้ว
บัดเมื่อหอดบ้านผมบ่มีผลเซโนบ่มีผล
อยู่พี่กับบ่มีฝน
อืมพี่บ่มี
มันตกช่วง ออกจากรักแก่ไปเนาะแม่เนาะ
เออ มันตกเขตอันนาเตยบนบ่อเกลือค่ะมันเขาขายเกลือ
งาน อืมช่วงออกจากรักแก่ไป
ก็บอกมันจะซื้อเอาเกลือมาบ่ซื้อ
อืม
ถิ่มทะลุไม่ถือ
ให้ได้ให้น้องอ้นซื้อมาให้เลย
อืม
อืมจักกระเป๋าเกลือของจักลูกลงเพื่อ
ขิงกันแล้วถือ อืมเกลือถุงน้อยๆเนี่ย
อืมก็ยังหายลืมมันก้อนมาแบ่งกันมา
ก่อนบ่แบ่งพอบ่แบ่งมาว่าไหนโอ้ยแซ่บพี่น้องมึงในสดเอาสดเอาหมดกันละ
เนี่ย เอาไปก็ยิ้มแล้วอันแม่ต้องลูกยิ้มเนี่ย
นัวปลาแดกใช่ไหมเนาะมันแซ่บ
บะแดกแซ่บแซ่บแกงใหม่
ปลาแดกคุกอืม ข่อยยังรู้สึกบ่สำบายอยู่พี่น้องเลย
สำหรับคลิปนี้ไว้สนิทแล้วเนาะแม่เนาะ
เจ็บหัว จ้า
ยินดีเดือดเรียนรู้กับพี่น้องเบิ้งพี่น้องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ